สวัสดีครับผม Bigfrank สุภชัยนะครับ ก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผมที่สอนคอร์ด C แล้วก็คอร์ด G7 ไปนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนอีก 2 คอร์ดนะครับผมก็คือคอร์ด G แล้วก็คอร์ด D7 นะครับ ผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Subscribe ด้วยนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับผมคอมเมนต์ได้ สอบถามได้ครับ นะครับผม วันนี้ EP ที่ 2 ก็จะมาสอนอีก 2 คอร์ดนั่นก็คือคอร์ด D เอ้ยคอร์ด G แล้วก็คอร์ด D7 นะครับผม คอร์ดเลยคอร์ด G ผมมันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบสามเหลี่ยม ถ้าดูจากนิ้วมือก็จะดูนิ้วมันจะเป็นเหมือนสามมีแค่ใช้แค่3นิ้ว ครับผมอย่างแรกคือนิ้วชี้นะครับผมนิ้วชี้เลยจับที่ สาย 5 ช่อง 2นะครับผม นิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับผมนิ้วกลางจับที่สาย 6 ช่อง 3 นิ้วนางจับที่สาย 1 ช่อง 3 ดีด 6 สายเลยครับ นะครับ นะครับผมต่อไปคอร์ดที่ 2 ก็จะเป็นคอร์ด D7 นะครับผมหรือว่า D dominant 7 นะแต่ จะเรียกว่า D7 กัน นะครับผมเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกันเลยครับ เป็นแบบ นี่เป็นพี่ใหญ่นี่ฮุบเป็นตัวเล็ก แค่เปลี่ยนตำแหน่งเฉยๆแต่รูปแบบนิ้วก็ยังเหมือนกันนะครับ ต่อ เสียงจะสูงกว่า เนี่ยนิ้วชี้จับที่สาย 2 นะครับผมช่องที่ 1 นะครับผม นิ้ว กลางจับที่ สาย 3 ช่องที่ 2 นิ้วนางจับที่สาย 1 ช่องที่ 2 นะครับผม ก็จะคล้ายกันเลย นะครับผม ส่วนด้านหลังนี่อาจจะช่วงแรกๆอาจจะจับ แบบให้อยู่กลางๆก่อนจับโกงอย่างนี้ก็ได้ โกงนี่ อย่างที่ผมบอกไปอาจจะยังไม่ดีก็อาจจะจับให้มันคุ้นมือก่อนแรกๆอาจจะเจ็บแต่ว่าเล่นไปนานๆมันจะชินเองนะครับ ส่วนการดีด ก็จะใช้กับ เบสิกของที่สอนไปครั้งที่แล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมี metronome ด้วยอาจจะดีด ตัวที่ 1มันจะมี 1 2 3 4แล้วอาจจะดีดตัวที่ 1แล้วค้างไว้ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด นะครับผมอยากเดี๋ยวผมเล่นให้ดู 1 2 3 4 D7 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2และตัวที่3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วเล่น1 2 3 4 one two three four one two three four one two three four one 2 3 4ครับ นะแต่ว่า ครั้งนี้เราจะมีผมก็จะสอนนอกจากดีดลงแล้วก็จะมีดีดขึ้นด้วยก็เป็น ลงลงขึ้นลงลงนะครับผมก็จะเป็น เล่นช้าๆก่อน ลง ลงขึ้นลง ลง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  ช่วงแรกอาจจะยังไม่ต้องใช้ metronome ก็ได้อาจจะตาม feel ตามความรู้สึกเลยครับผม ปลดล็อก ลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงลง ลงขึ้นลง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 ขึ้นลงลงลง นะครับผม ครับผมก็ ใช้กับ2คอร์ดที่แล้วก็ได้ครับผมลง นะครับ ลืมบอกไปG ก็คือดีดแต่สาย6ลงมาเลยครับส่วน D7 นะผมดีดตั้งแต่สาย4ลงมานะครับผมแนะนำให้หา pick มา pick สักอันหนึ่งมานะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวก็ติดตาม EP 3 ต่อไปนะผมอาจ จะมาช้าหน่อยนะครับ งั้นก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ยังไงเดี๋ยวก็จะมีคลิปสอนมาเรื่อยๆนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ